สำบายดีพ่อแม่พี่น้องพ่อเคยแล้วเช่นเก่าเช่นเคยกับสองสาวสาละวันเนาะ มื้อนี้ <laughs> บ่มีหยังเนาะมาเบิ่งบรรยากาศซื่อๆแบบ บรรยากาศตอนนี้ดีดีเพราะว่าฝนตก ตอนช่วงเที่ยงฝนตกน้อยหนึ่งเนาะ ตอนนี้ก็มืดครึ้มแบบ อากาศโคตรดีเลยเย็นสบายเลย แบบว่า มาถ่ายอัปเดตแบบ บรรยากาศให้เบิ่งซื่อๆนะทุกคนบ่ได้มีหยังหลาย <laughs> แล้วก็ เอาอันเปลือกหมักโมมาใส่ต้นไม้นำเนาะเพราะว่า กินหมักโมแล้วแล้วก็เอาเปลือกมันมาใส่เป็นปุ๋ยเนาะ ได้ไปเบิ่ง <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศเนาะมันเป็นจั่งใด ลมเย็นเย็น นี่บรรยากาศตอนนี้ มืดครึ้มเลย ตอนนี้ห้าโมงห้าโมงสิบกว่านาทีแล้วเนาะ แต่ว่าบรรยากาศโคตรดีเลยมื้อนี้สิบ่รดต้นไม้นะเพราะว่าฝนตกใส่แล้วตอนเพล ตกใส่แรงเติบแต่ว่าแป๊บเดียวเนาะ ก็เลยแบบ แต่ตอนนี้มันก็สิตกอีก น่าสิตกตอน ตอนดึกนี่แหละเนาะ ก็เลยมาเบิ่งนี่ เห็นบ่ถูกฝนแป๊บเดียวมันสิเขียวแบบเขียวงามงามผักต้นไม้ของเรา งามขนาดใบสะระแหน่กำลังแตกเนาะ งาม เดี๋ยวสิเอาเปลือกบักโมใส่ เปลือกบักโมก็ เรากิน เรากินอัน นวลมันแล้ว เอามาใส่เป็นปุ๋ยได้นะ แล้วก็ใส่ไปเลย บำรุงใบสะระแหน่ให้มันงาม เพราะว่าตั้งแต่เอาออกต้นบักหุ่งจาก จากใบสะระแหน่มันก็แตกขึ้นงามเลย เพราะว่ามันบ่งำเดะ ตอนมีต้นบักหุ่งอยู่นะมันงำ มันเลยบ่งาม อันนี้มันงามแล้ว มันทับก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวมันเหี่ยวก็ตายเปื่อยเป็นปุ๋ยได้ แค่ออกจากต้นมันวิดจะ ซื่อๆนี่ นี่ข้อยใส่ แบบมีเศษผักเศษ เศษผักเศษ อิหยังที่เรากินน่ะ ก็มาใส่ได้เนาะเป็นปุ๋ยอันนี้ต้นบักหุ่ง ในมันยังมีมันก็เลยแตกขึ้นเรื่อยๆต้นบักหุ่งน้อยรกถิ้ม เอาไว้เดี๋ยวมันงามอีกคือเก่า มีหลายต้นนะเนี่ย อันนี้ต้นบักหุ่ง ส้มตำนั่นแหละ งามบ่ทุกคนนี่งามแรง แฮ่งดีแบบ ถูกฝนแฮ่งงาม นี่ งาม นี่ก็กำลังแตก สวย ผักอีตู่เราก็เต้นอันเต้นนะก็ต้นก็บ่ค่อยงามปานใดเพราะว่าถูกมุถูกแมงกัด นี่มันปลูกใหม่ อันนี้คือตัวกกผักปังเนาะปลูกจากในมันเก็บเอาในแล้วก็มาปลูก เด็ด <laughs> เด็ดสำบงเมื่อวานนี้ก็เด็ดไปกินเหียนเบิดก็ผัดกินมื้อเช้าแซ่บๆผัดใส่หมูหน่อยหนึ่งผัดน้ำมันหอยเนาะนี่เด้มันแตกขึ้นมาใหม่นี่เด็ดมือเดียวหนึ่งมันก็แตกแล้วนี่เห็นบ่แฮ่งดีถือฝนไว้นี่แฮ่งงามอืมหัวจังไคก็งามหัวจังไคก็ตัวใดใบเหลืองๆหรือแบบว่าใบมันเริ่มลายก็หลีออกนี่เด้ก็หลีนี่หลีแล้วก็เอาไว้ในโคนต้นเป็นปุ๋ยเนาะตอนนี้ก็ฝนตกแบบยิบยับยิบยับซื่อๆนะแต่ยังบ่แห้งฝนมันย่อยอากาศดีๆก็เลยพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศแล้วก็เบิ่งต้นไม้ไปนำอย่าพาเบื่อ <laughs> เสียงก็สิเปลี่ยนนะจักหน่อยว่าเป็นหวัดแต่อยากกินแตงโมเนาะกินไปเลยอดไปมันก็บ่บ่เซานี่ผักหอมเราก็งามแหละอันก็เอิ้นหยังวะผักชีนี่ขึ้นหลายหลายแต่ว่าถูกแมงกัดคือเก่านั่นแหละใบใหม่ขึ้นมาก็กัดแต่ว่าดีที่มันกัดแบบบ่จำบ่จำเหงานะมันกัดแค่ใบอ่อนๆนะกัดแค่ปลายเดี๋ยวมันก็ใหญ่เนาะเดี๋ยวมันคันคันมีใบที่สองที่สามมันก็บ่กัดแล้วแมงอันนี้ค่ะเพราะว่าเราบ่มีบ่มียากันนั่นเด้กันแมลงนะบ่คือเราซื้อมาเป็นซองเป็นถุงอะถ้าซื้อมาแบบสมาหว่านแมงก็บ่กัดเนาะอันนี้เราเอาไว้เองนี่เราลอกออกตัวใดมันตายเราก็ลอกเพื่อเกิดใบใหม่ได้ไวเนาะนี่อันนี้งามไวขนาดต้นหอมอาทิตย์เดียวได้นี่เป็นเบิดนี่เขาก็เวลาขึ้นมาก็ต้องลอกเป็นประจำเนาะลอกใบตายมันออกนี่เรียบร้อยเบิ่งบรรยากาศบัดนี้ลมเย็นแล้วก็สิมีต้นมะขามเอ้ยบ่แม่นเขามาตากผ้ากระซิบเดี๋ยวเขาได้ยินเห็น <laughs> ไปถ่ายเขาเจ้านะข่อยพิบานะโรคจิตนี่เห็นมันติดบ่ได้นะต้องลอกออกถ้าสั่นน่ะมันยากงามต้องลอกอึบ อืม ตาย เอ้ย บ่แม่นมันตาย มันแก่แล้ว สิเด็ดเอาไปไว้ เดี๋ยวนั้นมันสิหล่น ตัวใดแก่แล้วก็เด็ดเอา เพราะว่าข้อยเซารดน้ำมันแล้ว พอรดน้ำมันก็บ่ได้แตกยอดแล้ว มันดอกมันสุดแล้ว ก็เลยปล่อยไว้มันแห้งเลย ตัวใด ตัวใดแก่ก็เด็ดออก ตัวยังบ่แก่ก็เอาไว้คาต้นอันนี้แหละ นี่มันแก่แล้ว นี่ มีตัวบ่แก่ออกมานำ <laughs> กล้องมันบ่โฟกัส อืม กล้องจักเป็นหยังเนาะมันบ่โฟกัสปานใด ก็ช่างแม่เถาะ โฟกัสนะแม่ เออมันโฟกัสสิได้ไหม งามเลย นี่ทุกคนเราเก็บได้บักหลายหนึ่ง เก็บได้ในมันหลาย เดี๋ยวเอาไปตากแล้วก็เก็บไว้ งามบ่ทุกคน สวยไหมสวยไหม มืดตอนนี้มืดครึ้มบ่เห็นตะเว็นเลย <laughs> ตลกต้นต้นอันต้นผักปังตลกแฮง <laughs> สำสำบงกินเหียนเบิด คลิปนี้ก็อำลาพาจากไปเพียงเท่านี้เนาะ เพราะว่าสิลงเฮ็ดงานแล้วฮอดเวลาเฮ็ดงานแล้วทุกคน ไปแล้วสบายดี อากาศโคตรดี